ความยางเร็วๆเนี่ยหักขาน่ะ
ย่างเร็วผู้เฒ่าย่างซ่า
ยางซ่าหักขาหลุดแล้ว
โอ้สิได้เข้าฮอตแล้ววะ
มาโลด
สูพี่แหลมได้บ่สามมือแล้วเนี่ย
บ่ไม่แหลมอ่ะ
ยันแต่บ่เขาไล่กินรถยัง
นั่นเห็นบ่
ไปใส่บ่
ตัวนี้เตเว่นเลย
ไม่แม่นได้ละบ่
เยอะ
ได้ใส่กินอ้วนกินมันสามใส่วะ
เอา
สามใส่ ตัวนี้สามอยู่แต่ตัวนี้มันบ่สามเนี่ยได้กินฟรีสองตัว
ได้ยินเสียงเจ้า
อยู่ดีๆก็เดินไป
หามือ
สองเสียงสองหมาก
บอกกู
ไม่ให้พี่เลี้ยงอีกเลย
ไปยังว่าสามใส่
ไม่ให้พี่เลี้ยงเลยมันนะ
ไป
พี่เลี้ยงเข้ามุม
บอกว่า
พี่เลี้ยงขอเข้ามุมก่อน
เจ้าเลย
มาเข้ามุมก่อนเข้ามุม
เอ้าก็ยังงงสามใส่วะ
สาม
สามสี่ห้า
มึงสิไปใส่มึงสิไปใส่
ให้กินฟรีตัว
แม่นเราหลอกบ่เราอ้อยบ่ตาแรกซื้อมั้งไม่ใช่
ก็ต้องเขาฮอตนะ
ต้องเขาแมงหรอก
เขากินซื่อๆนี่แหล้ว ไปเขาฮอต
เข้ารถ
เข้าฮอต
เออ
เอาโลดเอาโลด
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยแลกเลยนั่นไม่ใช่ แลกเลย
กินตัวนี้
เดี๋ยวนี้เอาเนาะ
เอา
เอาคือเขา
เอาคือเอาเหรอมดคือเอาเหรอ
สามสี่หมดแล้วแม่จังครับ
นาดอ้อยได้เนี่ย
ป้าป้า
เอ้า
อย่าจับเลยอย่าจับ
เออป้าป้า
ออกมาได้เลย
บังไว้ก็บ่อยู่ว่ะ
บอยเอามือไว้ไว้ไปเลยแม่มือ
ไปสั่น
กินเลย
กินเอาชนะได้ไหนอ่ะ เป็นหมาก
กิน
อ้อย
กินขึ้นมา
ดองไว้นี่ละ
เออ กินตัวบุญจังได้กินจังหา
คือกัน
เออกินตัวนี้เอ้ย
เออเข้าฮอตไปเอา
กินสอง
เฮ้ยแม่ตาย
บ้านไอ้ไอ้นั่นคือยังไงเดือนให้กินสองอันน่ะ
แนวแผน
โอ้แผน
เฮ้ยแผนสามเมื่อกี้มึงก่อเลยนะแต่ที่ว่ากินสามเมื่อกี้มึงก่อเลยนะ
ย่านแล้ว
มันเป็นแผนเราเราฟังหมากไปเลยผมว่า
ยันเราอายไง
ปกติย่านเราอาย
ก็เลยยอมเรา
ชนะเราก็ไปให้เพิ่นกินสองซื้อน่ะ
เดินไม่ได้แล้วย่านเสียสามเสียสี่เสร็จแล้วเริ่มปล่อยสองไปเลยไม่ธรรมดาเอาไปแหลมเลี่ยมหลาย
เหลี่ยมจัดจุดนี่อย่าให้มันเกิดคนนี้อย่าให้มันเกิด
ต่อหลวด
ไล่กินมันคือเก่า
กินอีก
เออ
นั่นจังสังหมดเขาฮอตแบบ
ถูกไปแหลม
เขากินอีกนี่เขากินตัว
เขากินนี่นี่เอา
เป็นไหนแท้ มาต่อถึง
ขึ้นขึ้นขึ้นเออ
ไปเขาฮอต
เดี๋ยวตายสองมันน่ะกินมัน
เอาต่อเขาฮอตดีกว่าครับ
ไหนเอาจังไหนเอาแท้ไหนไหนแท้แท้
เออนั่นละ เอาแพ้อีกเนี่ยแพ้อีกเนี่ย
เห็นฮอตนั่นนี่ กักไป
เข้ารถอาจารย์
เข้า
เข้ารถเข้ารถเออ
ยังคนไหนก็ชนะเขาบ้าน แลนไปแลนมาเนี่ยไหนจะเข้าฮอต
เออแล้ว
มาออกมาบ้าน
เวลา รุดคำลำ
ว่ามันจะตอบบุญนี้
แต่หัวมัน กินตัวนี้อีกตัวนึง
มาติดไป
บ่ได้อ่ะ
จังได้กลับแพ้
ตอนนี้เด้
สองเกมรวดเลยเด้เนี่ย
กิน
ไม่ธรรมดากินฟรีอีก
จับกินคอมันอีก
กินมึงนี่นี่
โอ้ยเมดคักบาน
เมือดบอง
โอ้เริ่มยิงสองแล้วหันไหมเอาอย่าเอา
กินตะพุ่นกินตะพุ่นกินตะพุ่นเออกินตะพุ่นนี่
กินตัวนี้ก่อน โอ้ ย
ตัวได้ก็ชนะดอกว่าปานนั่น
ตัวนี้ก็ชนะเถอะ
นี่นี่ให้มันกินให้มันกิน
กินปล่อยก่อนมันกินรถ
ให้มันกินรวด โง่ขึ้นมา โอ
ที่ไหนเขากินสอง
โอ้กอง้เชียร์ไหม
ยขาดโพดขาดโพดขาดโพด
อย่ามันเข้า
ขาด
บ่ได้เกิดสิเนี่ย
มาอีกตาหนึ่งนะบัดนี้
เอา
ตาเดียว
เห็นเนาะ
บ่บ่
โอ้ยหลุดเลย
ไปเฮา
กิน
เอ้า
มัน
มากนี่เจ้าขึ้นสูงโพดนี่ข่อยตัดกำลังเจ้าเลยบาดนี้
นั่นนะ
ต่อทิมรถเป็นหยังนี่ มานี่ข่อย
ไปเออ
ต่อทิมรถเป็นหยังนี่นี่
ไปเออเขากินพี่มันบาดนี่
ให้เนี่ยมีพี่เลี้ยงมา
ไปเฮา
กินนั่น ไปอีกมันจะกินสองเอาแล้วเออ
ไปเฮา
กินข้อมัน
เฉยบ่บาด
กินทั้งนี้เออมัน
เอ
อุดไว้
จับอยู่
๊
เอา
พี่เลี้ยง
เอาอุดไว้เอา
เอา
มันนี่ได้เขาหมักยางอยู่นี่นี่มักเละๆก็ยางเลย
เขาเขาไปนี่ไปนี่เลย
เรื่องมักนั่นละเออแปะ
มันนี่ไป
ไปกักไว้ก่อน
ไปนี่ก็ได้
เอากิน
ไปนี่ไปไล่กินมันไม่ได้ไปยัง
มาโลด
เปิดออกเปิดออกนั่นล่ะพ่อใหญ่เปิดให้มันกินฟรีหรือเปล่าล่ะ
ฮะ เปิดกินฟรีมาได้เขาฮะ
เอาเขาก็จัง
บ่ได้บ่ได้
เก่งบ่ย่านย่านแต่ซ่า
ไป
ไป ย่านหยัง
เขากินเลย
ไล่กินโลดแล้ว
ไป มักนี่ยางมาบ้าน
นี่
ไป
มันยางไปยัง
เขาสิไปใส่เนาะ
เขามีตาอูแล้ว
บ่เป็นหยังไงบ่บ่
เขาต่อได้เลยมึงเสริมดากให้เขาเด้มันไปนะ
เอ้ย
มันมีตายางแล้ว
มึงไปเขาเสริม
เอาไปนี่ก่อนสั่น
เขาไป เขาออก
โอ้ยเขายิงสอง
เขาออกได้ได้ป่ะเนี่ย
เขายิงสองเขายิงสอง
เขาออกเขาออกได้แล้ว
ระยะดอก เขายิงสอง
ได้สิยิงเนาะจักควมอยู่
เขาเขาเขาออกได้แล้ว
ไปไปแล้วออกไป
ไปเนี่ยแหลมไป
เขาเขาออกได้แล้ว
ไป
มัดตายางอาลาดมาพี่ตรงมา เขากิน
กิน ไป
อืมเขาจะแปดตัวในห้องน่ะ
เขาฮอตเลย
เนาะอุ้ยเขาสิเขาได้ไอ้
เขาที่เขาเนี่ย
เขาหนีก่อน
โอ้ย
เขาไปเขากินมัน
ไป
เขาไล่กินมึงอะเขาดู
นี่ยัง ไล่โลด
เขาไปอีกตัวหนึ่งเป็นไหน
กินฟรีหรือเพียงเนี่ยแม่หมานี่แม่จับขางนี่มันไปไง
เออกินฟรีมันก็ละ
กินก้อนตัวนึงอ่ะ
เออ
โมได้เกิด
ปล่อยสองเลย
แน่บอกแก้ว
ไปสองเลยละเดี๋ยว
กินอีกไปยัง
เปิดกินอีก
เปิดกินเปิดกิน
เปิดกิน
บ่ได้บ่ได้มันเข่าฮอตกินสอง
บ่ได้มันเขา
<laughs> เบื่อกองเสียนี่แหละไปบอกให้ไปดังไฟดาดหน้าไก่อยู่นะ
ไป มันเข่าบ่ได้ดอก
เอาเอา
ให้แล้วกินเลย
ให้กินดีล่ะ
เดี๋ยวผมเขาปึ๊บเอาไปเขาฮอต
กิน
อินเข่าฮอตไหมด้วย
เนอ
หนึ่งสอง
ตำนานละ
ไป
เอาเขาไหมไปเขาไหมหมากซีซีเอา
อืม <laughs> โอ้
อ๋อกูบ่ไล่กินรถได้
อืม
ไป
จับหนาติล่ะ
จับไม่
ขามทงกับบ่ได้ขามใส่กับบ่ดี
เอาขาเขาขาเขามันฟังได้ขาเขา
อืมเอา
อยู่นี่เนาะ
เออมึงเขาฮอตรถ
ถูกครับไปย่านหยัง เว้ยอย่าอย่าอย่าขอร้องเป็นพี่เลี้ยงอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆอย่า
เฮ้ย พี่เลี้ยงยึก
ดึง
อย่า
ยักบ่พี่เลี้ยงยึกยักบ่ว่ากันอ่ะ
มาดึงมากินข้อมัน
อืมเขาว่าเลยเฮา
เขากินสอง
ใส่
เขากินสอง
ขามฟังสั่น
อืมตาย
เอ้
ถามฟังก่อน
ย
มาขามันก็กินสองตรงนี้
บ่ได้ไอ้เขาจะกินยังไง
จับกินมันเอาเขาไล่ขมุมไป ไล่ขมุมไป นั่นตัวนั่นน่ะไล่ขมุม ไล่ขมุม นั่น ไล่ขมุม
มานี่กับเขาฮอดแล้วก็จับกินแล้วนี่
เหนืออีเดียนแล้ว
เขามุมมันที่เขา
ฮะ
เก่งบ่ย่านย่านแต่คิด
มันสิเข้าฮอด
เอาไปล่อมันลงเป็นอย่างนี้เอามันสิเขาว่าเขาดีวะ
เป็นล้อ เสียบเสียบวิลีมา
เขากินเลย
ลบ
เขากินบ่ได้ไอ้เขากักนี่เด้แล้วเขาน้อยนี่ แล้วถือสอง
จับใส่อีก
เฮ้ยหมากสูงกว่าปานนี่ หาบแต่เข่งมาก
บ่มีปัญหาไม่ใช่ลบ
<laughs>
บ่สู้
ซ้ำไก่น่วมแล้ว
ก็สู้กับจับดากอยู่แล้ว
เอาส่งให้กินกินสองเงินแล้วไม่ใช่เนี่ย
โอ้ลากคนพี่
เอาเอา
นั่นละ นั่นละแง่ไปนานน่ะบ่ได้เอาเต้าฮัดเลยกินน่ะสองเอา เสมอ
เดี๋ยวจะอยู่
ยังจีดันไว้
ที่อะไร
กักไว้กักไว้ มือดันไว้
เดี๋ยว
เอา
อย่าให้ได้จับน้ำนะ
ลากคนพี่ลากคนพี่พี่พี่
โว้ยบายต้องฮัดเนี่ย
เขามาจับนี่เขายางใส่นั่นว่าเลย
อ่อนแท้
แต่ตอนนึงคือกันเอากัน
เอาละ
เอาล่ะอาจารย์
ตั้งไหมจ้ะ
บ่
ยางไปยาง
หมากตำบานนะเอาที่ล่ะ
ยางไปยางมันต้องต้อง
ยางมา
บ่ย่างนี่ย่างตะฮอดเดี๋ยวย่างตะฮอดไปไง
ดูดมาเนี่ยดูดมามุมเนี่ยเออ
ยางมาบานนี้
เอามา
ไปได้บานนี้
ดันไปไหนอย่างเดียว ก็ขาฮอต
ถอยไปพูดถอยไปพูด
ขาฮอดมา
ขาฮอตเด้
โอ้
ตาละบานเอ้ย
ย บ่ให้ฮอตถอยไปเลย
เออเอ้ย แพ้ว่าบานนี้ห่วย
เอาต่อเฮาน่ะ
ทุกเทื่อแหละนะเข้ากากมึงไง
ไม่ได้เกิด
ไอ้เนี่ยแต่พี่เลี้ยงอะ
เอ้า
น้ำแข็งรถด้วยมา
ยัง ไปดิแม่มานี่ไว้ยัง
ยังไม่ละลาย
เดี๋ยวมันละลาย ไปไปไปเบิ้งน้ำแข็งด้วยกระติกด้วย
กินข้อมันหมดแล้วบอกกินอีกแล้ว โอ้ยบอกยากครับ
ใส่ลงกัน
โอ้ยขึ้นไปนี่
จะมาขึ้นไปยังวะนี่
เออ
โอ้ย ของเสีย
ก็เสีย
ของเสีย
ขึ้นไปนี่
เบิดซะเนาะเบิดซะเนาะ
สิบสอง
สองใส่เขาเอาเขาสอง
เบิดซะเนาะ เบิดซะเนาะ
เขาขึ้นบางนี่นะที่สองเลย
ไปที่เอา
เออ
นั่นตัว
ซะเนาะ
ขึ้นไปนี่
ไปไง
ฮะ
สามซะเนาะสี่ซะเนาะ
ไปไงแง่ก้อนเนี่ยกินสามเนี่ยเนี่ยบ่ได้เอออุดอุดอุด
ห้าซะเนาะ
อุดก่อน
อุดอุด เก่งครับ
นั่นเดี๋ยวมันเริ่มอันนั้นได้ได้
เริ่มหูแล้ว
อ๋ออันเบิ้งหมอกแผลเดียวกันบ่
เออ
ป๊าดเหรอ
ให้มันซี่รวดไป
บ่ธรรมดาเด้อาจารย์อ่านแผลเอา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 อ่านแผลเนี่ยเอา
เอาเอาเอา
กิน
ออกซ้ำอ้าวเอ
อย่ามึง้เอ้ย
ย เสียดายเดี๋ยวว่า
อันนี้
เสียดายที่เคยพักดี
อุดกันอยู่นั่นละ
เอามึงเอา
ห้าหกปีที่ลง
ว่าเขาไปนี้
ไปนี่
ทุ่มเทกายใจ
อารมณ์ดีอารมณ์ดีกินข้อมึงฟรีจนได้
เออ
โอ้
บอกเขากินมันเนาะไปเขาฮอตเฮา
เออ
เข้ากับเขาคือกันบวม
มันเขากินสองคนที่บาท
ยาหัวมันกินสองมันหลด
อืมตีละ
อันนี้
ไป
กิน
กินโอ้ยเอา
เอาเจ้ามันเล่นแพ้ได้ไหมไง
เป็นเท่าไหร่เนาะบาท
จักว่ะผิดแผนตรงไหนวะ
โอ้ยบอกว่ากินสองกินไปดักมัน
เพื่อนบอกว่าแง่กินสองไงวะ
ออกฮ้อนหันออกไว้ไว้
จับกินเลย
นี่ขาดขาด
กินรถไปยัง
รถ
บ่ได้
คือเก่าล่ะ
เอายาง
ตัวนี้ได้เข้าฮอตคือเก่าล่ะ
บ่ให้เขา
เอายางแม่
กินมันรถโอ้
เออ
บ่ให้กินเลย
ยากแค่นี้มันบ่ให้กินเว้ย
เหรอ
กินตัวนี้ ที่เสียเสียสองบอ โอ้หมอหมอใหญ่กิน
อุดฮอตมันไว้ดิที่ไปไหนฮอตมันน่ะ
เออเออเอา
เออมึงสิยากเลย
เขากับเขาฮอตอีกตัวเลย
โอ้ยหาม
บ่ไปคอยบ่ไปใส่ดอกคอยบ่ไปใส่ถอดกุญแจไว้นะเก่งถอดกุญแจไว้ครับไอ้บ่ไปใส่ดอก
เออไป
บ่บืนบ่บานเลยวะ
โอ้ยตาย
เขาไม่ได้ขาเลยนะไม่ใช่
หาเลย
ได้ไปได้มากนะหอดหอดบ่ได้เลย
ตายเลย
นี่ว่าเดี๋ยวเอา เอาตัวนี้ออกไปดีวะนี่เมียตัวนี้ไปเมีย
มันสิออกบ่ได้ฮอดกับหวังก็สิออกบ่ได้น่ะ
ออกไปหยัง
โอ้ย
หอดมันออกไปเลยแล้วล่ะ นั่นไปแล้วบาด
ตัวนี้มึงเอาไว้หยังคน
อืมประดับบารมีซื้อเอาออกให้ซะนี่
แล้วอย่าไปหาเฮ็ด
เอออย่ามาเฮ็ดเด้อมันหลายเด้
เอารอด
ยังไม่ยอมอีกบ่ตะแหลม
เดินอย่างเดียวไปไงไปเออ
เขาฮอดแล้วว่า
ไล่กินรถแล้ว
คนละโต
นั่นได้สำนั่นเหรอ
ถ้ากินต๊อกมี่เป็นยังไง
อืม
เฮ้ยไปไง
ยัง
ส่งให้กินแม่งส่งให้กินส่งให้กินแล้วแง่กินฮอตขึ้นอ่ะ
แม่นบ่มันเข้าฮอตไหม
เขาให้กะกักพอดี
เออกัก ส่งให้กินก่อน
กินคนละตัวก็ได้เนาะ
โอ้
ยาบ่ให้กินเด้เขาฟังล่ำแล้ว
เออ เอามาเขาก็นั่นเถอะวะ
หาสามคนก็นั่นยัง
เอ อย่านี่ยังต่อออกต่อออกเบิดตัวติดตั้งใหม่
ไป
ไล่
เขากินนี่มึงสิไปใส่
ใจ
เขาขาดได้
โอ้ยจับสุดแท้
มันยากมึงจับแค่นี้ก็พอแล้ว
แม่น
จับหันเจ็ดสอง
ที่ไปเขาฮอตอีก
โยขึ้นโยขึ้นอยู่
ยางคือพ่อใหญ่อันบ่สนตื่นยางเขาฮอด
บ่สนตื่นบ่เอาอยู่
นี่ละเออ
เออนี่แหละนั่นแหละ
มันเป็นเดียวเดียว
เดี๋ยวไป
โอ้
ไม่ผิดตา